นมาค่ะส่งเวลาที่รอคอยหลังจากที่เข้าแบบว่าเลี้ยงเราในวันเกิดไปแล้ว นี่แหละค่ะ มาแกะของขวัญค่ะกาซิมี่จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างว่าของผู้ใดมา อันนี้อะไรนะคะเนี่ย Gentlewoman เหรออ่าน
และเอาแบบภาษาอีสาน
Gentlewoman
อ่า
โอ้ยน่ารัก
ของใคร
เหมือนของคุณ อันนี้ของใครอ่ะ ของไผ่วะโอ้มีการของผู้ใดกันคอมเมนต์ให้เด้อขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ น่ารักมากหนึ่งชิ้น อันนี้จำได้เพราะว่าของพี่แคร์พี่ตุ้ม
โอ้ อือฮึ
เป็นน้ำหอม เพราะว่ามือว่านจะกระแลเปียกก็เลยก็เลย อันมาใส่สีอุ้ยขอบคุณมากค่ะน้ำหอม
โอ้ยเขาบอกว่า
นี่ของใครเอ่ยคนตราหรออุ้ยขายของที่ขายเลย
อุ้ย อ่าอืมมูเซล
อุ้ยอะไรอ่ะ มูมูเตลูของคุณเขาอุ้ยขอเปิดเบิงในเด้อค่ะ
สร้อยข้อมือหรือเปล่าคะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
จริงด้วยอืมโอ
อ๋อ สาย้มูเตลูค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้ต้องของคุณมิสแกนผีบ้าของเราแน่เลย ขอบคุณนะคะ
<laughs> คุณพิษ
นี่นะคะ สกอตแบรนด์ลังนกจากพี่อ๋อง เขาบอกว่าติดไว้ก่อน เดี๋ยวลุยวิตตองตามมาจะเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่อ๋องเด้อ ตามมาเด้อคอยจำได้ โอ้ยอันนี้อะไรเอ่ย ของผู้ใดว่าเสียดายเสียใจที่จำบ่ได้ว่ามันเป็นของใคร Happy Birthday พี่นุชขอให้มีความสุขเยอะๆ อ๋อ อันนี้ของพี่ซอ
อืม
ขอบคุณนะคะพี่ซออย่างไม่อะไรอ่ะ น้ำพริกเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันคืออะไรคะพี่เจน
แก้วมงคล
เหรอ น่าจะเป็นเทียนหอมอะไรอย่างงี้ไหม
อุ้ยเชียงหอมค่ะ
อุ้ยหอมอุ้ย
ยังยังไม่ได้แกะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ไปวางที่คอนโด อันนี้จำได้นะคะ ของมามิบูรู
อ่า
บอกว่าเป็นว้ายอย่าบอกนะว่า
ยังยัง
Oh my god Oh my god Oh my god โอ
โอ้ my god โอ้โหย
้ย ตายไปเลยจ้าจะใส่ไปไหนแล้วเนี่ย
คุณพระชน
จะใส่ไปเที่ยวไหนแล้วเนี่ย
รีวิวรีวิวรีวิว
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมารีวิวให้นะคะ เอ้าบอเมนแล้ว ขอบคุณค่ะ อันนี้ของใครเอ่ยบ่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนรับนะคอยเมาแล้ววะ
แหวนเพชรแหวนเพชร
อะไร
อุ้ย
อุ้ยอะไรคือตุ้มหูเหรอคะ
ต้มหมูค่ะเนี่ยค่ะ
อุ้ยสวยอยู่นะ นี่เข้าเลยเข้าเลย
รีวิวรีวิวป๊าด
โอ้เหลือกมากดีแต่ว่า น่ารัก อันนี้
อันนี้
น่าจะเป็นอะไรคะวาย
เจ๊ว่าเป็นวาย
ของคุณหมอข้างบ้าน
ใช่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ของคุณบาสแล้วก็ของคุณออมอ้ายถุงใหญ่จังเลย
อืม
โอ้โห
โอ้ย รองเท้าเพื่อน
เขาจะซื้อมาตรงตามที่เราบอกหรือเปล่า ลุ้นจังเลยลุ้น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 
เราขอไปเหรอ ตาตาตามที่ขอไหมคะ
เพราะว่า Air Force เรามันเน่าแล้ว
อ๋อเฮ้ยน่ารั
ขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณมากเลยนะ
ก
ที่มาซื้อให้ค่ะ ขอบคุณที่เสียสละเวลาค่ะ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยน่ารักจังเลย
อ๋อของพี่โอแน่เลย ลุ้น
แล้วกล่องนี้ด้วยนะกล่องนี้เราเกิดไม่ได้แกะเลย อุ้ย
Happy Birthday นูซี่พี่โอ ขอบคุณค่ะพี่โอ
โอ้
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
โอ้ยชอบความแกะน้ำหอม
แกเดาสิ
น้ำหมักปลาเค็ง
น้ำหอมแบบคอลเลกชันแบบจัดเต็ม
เอ้ย
จัดเต็
ขอบคุณค่ะ
ม
อันนี้น่าจะเป็นของคุณ
อุ้ย
เอิญมันว่าอีนั่น ก็ต้องเอิญมันอี เพราะว่า
คนนั่นคนนั่น
ปีที่แล้วมันมีแตะกาด มันบ่มีของขวัญ
จำได้
ปีนี้
มีของแล้ว
เฮ้ยอหย่างนี่
เฮ้ยแป้งแป้งแบบ
เฮ้ ย
แป้
ชอบมากอยากได้
ง
Dior ปีนี้เฮาบ่ค่อยส่วนคนหลายค่ะเฮาส่วนแต่แบบ สาวๆมา
อ่ะ
Happy Birthday พี่พลอยพี่ปาล์มอุ้ย
เย
ของพี่พลอย
้
เพราะว่านางทักถามแต่เช้าว่า เห็นหรือยัง ขอบคุณเด้อจ้า มันคืออหย่างข่อยบลู body ทาผิวอุ้ยขอบคุณค่ะ
และทามือ
ทามือเพราะว่าไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีแล้วก็กำลังจะซื้อใหม่พอดี ขอบคุณค่ะนี่น่าตื่นเต้นจังเลย
น่ารักจังเลย
อันนี้จำได้ของมิ้น เป็นผู้จัดการ เป็น จี เอ็ม แบรนด์จีพักดีค่ะ
อืม
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแก้ว แก้วน้ำอะไรคะ มีปลั๊กด้วยพี่เจน
แก้วแบบปั่นหรือเปล่าคะมาสาวออกกำลังกาย healthy
ว้าย ขอบคุณค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเป็น
อย่าไปปั่นพริกปั่นกระเทียมนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยว
อุ้ยซ้อนในซ้อน
พอดีว่าแห้งอะค่ะ ก็ได้แบบ energy แบบ oh my god กะกะว่าตื่นเต้นคักๆอยู่แต่ว่า
อุ้ย oh my god
oh my god มันคืออะไรคะเนี่ย
มันน่าจะเป็นมิสซิออเป็นน้ำหอมค่ะ
น้ำหอม อุ้ยขอบคุณค่ะ
กำลังมีน้ำหอม
ใส่ได้เลยไหมวันนี้นี่
จริงเหรอได้ดี
เพราะว่าไป
เสื้อค่ะ
ว้าย
เสื้อวูที่ไม่ต้องมาแย่งใครใส่แล้ว
ว้าย
ใส่เป็นของตัวเองนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
น่ารัก
น่ารักเข้ากับเขาไหมคะ
เข้าค่ะงามเบิร์ดน้ำตะเรือเอ๊อุ้ยโทรศัพท์
อันนี้ อันนี้
เอา
อันนี้ก็สำหรับสาว healthy ออกกำลังกาย
อุ้ยนาฬิกา
ของพี่นุกบ้านนุกเมียเจม ขอบคุณค่ะ บ้านนุกเมียเจมนี่บีบบีบเอง นี่ดูถุงใหญ่จังเลยอ่ะ
อืม
ของใครอ่ะ ใบเตยนะคะ
ใบเต ย
ใบเตยนะคะ
อ่า
โอ้น่ารัก น่ารักเลย
ใส่ทำงานใส่ทำงานอุ้ยเป็นเซต
กางเกงเป็นเซต อุ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้ของใครอ่ะ
อุ้ย
รองเท้าอุ้ย
ว้าย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เธอเรามีกี่ขา
อย่าบอกนะว่าจะได้รองเท้าอีก
เรามีกี่ขา
ฉันได้ AirPods ไปแล้วหนึ่งนะเธอ
ข้างในก็คือ
สีเดียวกันเอาเนี่ย
Air Force เหมือนเดิม ต้องปล่อยต่อแล้ว
ปล่อยต่อ
เฮ้ย เหมือนกันเลยมีสองคู่
นุช ไม่ใจตรงกันมาก
ไอ้ไม่ได้บีบมานะนี่
โอ้โห
ของใครวะ ขอบคุณค่ะ อยากรู้ใครซื้อรองเท้าให้
สองคนเลยอ่ะ
ลูลูเบอร์แดงๆ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมพอด
ได
ระวังล้างีหัวนะ
้
พอดีค่ะ
ใส่พอดี สวยมากค่ะ
ของจริงไหมคะเนี่ย
ไอ้หนู
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มางานวันเกิดแล้วก็ลำบากหาของขวัญมาให้นะคะ เดี๋ยวปีหน้าก็สิเลี้ยงเราวันนี้ค่ะ เพื่อคาดหวังนี่ละให้คนอื่นเลี้ยงเราหมูเฮ้าแล้วเฮ้าก็เอาของขวัญมาได้กำไร
อืม
แมน
พี่ภูมิเป็นคนจ่ายเงินค่าวันเกิด
ใช่
แล้วเราก็ได้ของขวัญเฮ้ย สุดยอดขอบคุณค่ะ